น้ำเป็นน้ำแข็งหมดแล้วค่ะทุกๆคน เห็นไหมคะ เป็นน้ำแข็งแบบแข็งเป๊ะที่สามารถเล่นเอ่อไอซ์ฮอกกี้หรือเอ่อสเก็ตน้ำแข็งหรือว่า เล่นเอ่อ สกีแบบ cross country ได้แล้วนะคะ น้ำแข็งหมดแล้ว แข็งแบบเป๊ะๆเลย ป้า Winnie มายืนอยู่ ในกลางเลยนะคะ ในกลางเลย ป้า Winnie ขึ้นมายืนอยู่บนกลางเลยนะคะ เยี่ยมมากเลย น้ำในทะเลสาบ กลายเป็นน้ำแข็งแล้ว เยี่ยมมากจริงๆ นี่ปกติ เป็นที่กระโดดน้ำเป็นทรัมโพลีนนะคะ เยี่ยมมาก สวัสดีค่ะทุกๆคนน้ำกลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะคะ ในทะเลสาบแห่งนี้ ป้า Winnie จะมาเล่นสเก็ต น้ำแข็ง เอ้ยเล่นสเก็ตน้ำแข็งเล่นไม่เป็น สกีนะคะ สไตล์ cross country นะคะพรุ่งนี้ มาตรวจสอบสภาพ น้ำและสภาพอากาศ เยี่ยมมากเลยค่ะทุกๆคน ตอนนี้ทะเลสาบแห่งนี้เป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะคะ ป้า Winnie มาเดินอยู่ เกือบใจกลางเลยนะคะ นู่นสามีว่านี่ยืนอยู่ตรงนู้น ตรงนี้คือ โอ้โหขาวอย่างกับปุยฝ้ายเลย สวยงามมากนะคะ เป็นทะเลสาบ สวยขาวใส เยี่ยมมากเลย ตอนนี้น้ำในทะเลสาบกลายเป็นน้ำแข็ง หมดแล้วอย่างสิ้นเชิง